ครับก็ขอกล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนอยู่กับผมช่อง HOBBYFISH เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการไม่เรียกสอนสิจะมาจัดตู้ไม้น้ำไซส์ สิบสอง นิ้วให้ดูกันนะครับ ก็อุปกรณ์จะมีดังนี้นะครับ มีโคมไฟ เอ็กซ์ ห้า ตู้ประกอบ สิบสอง นิ้ว มีกรองของ เจนิก้านะครับรุ่น เอ็กซ์ พี ศูนย์ หก แล้วก็เลือกใช้ดิน Crazy Stone นะครับเป็นรุ่นเม็ดเล็ก ซึ่งเจ้าดินเนี่ยข้อดีของมันก็คือ อ่ามันใส่แล้วน้ำใสไวนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็น หินพามิสนะครับ หินพามิสซึ่งเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะครับสำคัญมากๆเลย แล้วก็ พวกของตกแต่งเนี่ยก็จะใช้เป็นพวกเป็นไม้นะครับ เป็นรากไม้เก่าเก็บอันนี้คือแช่น้ำไว้นานจนสีหายหมดแล้วครับ แล้วก็หินที่ใช้เรียกว่าหินลาวาดำนะครับ มันจะออกเป็นสี มันไม่เชิงดำซะทีเดียวเนาะ มันจะออกเป็นแบบ เทาๆโทนดำอะประมาณนั้นแหละครับแล้วก็จะมีรูพรุนซึ่ง สามารถเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียได้โดยได้เช่นกันนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มากนะครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ ก็มาเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับผมในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำการใส่เนี่ยครับ รองพื้นของ เอ พี เค ก่อนนะครับรองพื้นของ เอ พี เค เขาเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการแบบ คือพูดง่ายๆจะพอใส่ปุ๊บมันจะทำให้ระบบมันสมบูรณ์แล้วก็เข้าที่เข้าทางเร็วขึ้นนะครับมีทั้งหมดสี่ถุงด้วยกันนะครับในเซตนี้ ครับหลังจากที่เราใส่ผงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเอา หินพามิสมาใส่นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้หินพามิสเนี่ยเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะครับผมพยายามไม่ให้เขาติดขอบด้านข้างนะครับให้เว้นสักนิดนึงก็ได้ครับ
Okay.
แล้วก็ตามด้วยดินนะครับผม ดินที่เราใช้ก็อย่างที่บอกครับเป็นดินยี่ห้อ Crazy Stone นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะค่อนข้าง น้ำใสไวนะครับ น้ำใสค่อนข้างไวเลยหลังจากเติมน้ำไปเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับผม ค่อยๆดูนะครับว่าเราจะจัดแนวไหนประมาณยังไงก็ คือบางทีเราอาจจะต้องคิดก่อนเริ่มจัดแล้วแต่ว่านี่ผมมีอุปกรณ์ไงผมก็จะใช้ตามที่ผมมีนี่แหละ โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการจัดตู้ไซส์ สิบสอง นิ้วพร้อมกับปักต้นไม้เรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนนะผมรู้สึก ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าก็เรียนกลาง เอ้ย ตอนเช้าก็เรียนไอออนไลน์มาเนาะ ก็เริ่มเพลียแล้วอาจจะเสียงอาจจะดูอ่อยๆลงนะครับ จากตอนแรก ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า อ่า มันจะเป็นยังไงต่อ
A few moments later.
นับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ผมจัดตู้นี้เสร็จตอนช่วงสักเที่ยงคืนน่ะ แล้วก็พอจัดเสร็จปุ๊บก็ไปนอนเลย ของที่ทำไว้ก็อาจจะไม่เก็บนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเก็บตอนเช้า แต่ว่าที่จะให้ดูเนี่ยก็คือจะให้ดูน้ำนะครับ อย่างที่ผมโม้ไปตอนแรกเนี่ยว่าดินตัวเนี้ยครับ ไอ้เจ้า Crazy Stone เนี่ย คือพอใช้แล้วน้ำใสไวมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่แบคทีเรียไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างเลยนะ คือตู้เนี้ยผมใส่แค่รองพื้นเว้ย เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมจะเอาคาร์บอนมาใส่ให้ตู้นี้ ก็สัก เปิดสักหนึ่งฟองต่อวิ หรือว่าถ้าเป็นคาร์บอนยีสต์ก็ใส่ไปเลยครับ มันปรับไม่ได้อยู่แล้ว
Okay.
เนาะ อันนี้จะให้ดูชัดๆอีกทีนะ ว่าเป็นยังไงก็ เดี๋ยวดูความใสของมันครับ ใสมากๆ โอเคครับผม ก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ